ช่วงให้ใจได้ใจสบพ FM91 ของเราวันนี้นะคะ จะพาคุณไปพบกับคุณประสิทธิ์คำฝอยค่ะ ซึ่งเป็นโชเฟอร์แท็กซี่ ขับรถแท็กซี่ หมายเลขทะเบียนมมจจาน1281 ค่ะ ขับรถรับผู้โดยสารจากกรุงเทพไปพัทยาขากลับมาพบกระเป๋าเงินสีดำอยู่ใต้เบาะนั่ง เอ๊ะเป็นของใคร ปรากฏว่าก็เลยตรวจสอบดูข้างในพบเงิน 39,900 บาท ทำยังไงดี นึกอะไรไม่ออก นึกได้อย่างเดียวคือ ต้องโทรมาที่ 1644 โทรฟรี สบพ FM91 แล้วก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการของเราในการค้นหาผู้ที่เป็นเจ้าของนะคะ และในกระเป๋าใบนั้นมีพาสปอร์ตของคุณพรศรีทิมทอง เราตามคุณพรศรีทิมทองพบ และก็คืนเงินให้กับคุณพรศรีทิมทอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ ให้ใจได้ใจคุณประสิทธิ์คำฝอยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมประสิทธิ์คำฝอยครับ
ค่ะ ค่ะ คุณประสิทธิ์คะวันนั้นเป็นยังไงบ้าง วันที่ได้เงิน <laughs> เงินที่อยู่ในรถ
ตกใจครับผม
ค่ะ
ตกใจแล้วก็คิดถึงเจ้าของเงินนะครับว่าป่านนี้เขาจะคิดยังไงครับผม
อืม
ว่าเขาต้องมีความเดือดร้อนแน่นอนแล้วครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าทำยังไงถึงจะหาทางคืนเจ้าของได้ครับผมก็เลยนึกถึงสวพอันดับหนึ่งเลยครับผมว่า
ค่ะ
ต้องให้สวพช่วยละครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เราจู่โจมถามคุณประสิทธิ์เลยนะคะ ว่าวันที่ได้เงินอะไรเหรอ ก็คือเงินที่คุณประสิทธิ์ได้เก็บได้ในรถแท็กซี่ในขณะที่ไปส่งผู้โดยสาร ซึ่งเป็นเงินที่เขาจะต้องใช้ด้วย
ใช่ครับผมเขามีคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องใช้อะครับผมครับ
ค่ะ
ก็เลย อยากจะคืนให้โดยไวที่สุดนะครับผมแล้วก็อยากจะแสดงความเจตนาที่ว่า บริสุทธิ์ใจอยากให้สวพ ช่วยตามหาแล้วก็ ดูว่าผมเก็บเงินมาได้เท่านี้ผมบริสุทธิ์ใจจริงๆผมไม่ได้ คิดว่า กลัวผู้กลัวเขาจะว่ามากว่าน้อยอะไรผมอยากให้มีคนเป็นพยานให้ครับว่าผมได้เท่านี้จริงๆผมบริสุทธิ์ใจจริงๆครับผม
ไม่ยั่วยวนอะไรบ้างเลยเหรอคะเงินจำนวนนั้น
ครับ
40,000 กว่าบาท
ไม่เลยครับผมก่อนแรกที่จะมาทำอาชีพนี้เคยได้ยินข่าวเรื่องคนทำของหายแล้วเดือดร้อน
ค่ะ
ก็มีจิตใจตั้งมั่นว่าสักวันหนึ่งเรามาอยู่อาชีพนี้ถ้าเราเก็บของได้ไม่ว่าอะไรแม้แต่อย่างเดียวคิดว่าต้องคืนเจ้าของอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรเลยครับผม
ค่ะ ด้วยใจค่ะให้ใจแล้วก็ได้ใจนะคะนี่คือคุณประสิทธิ์คำฝอยโชเฟอร์จิตอาสาของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ